เลยวัดหลวงพ่อปากแดงมานิดหน่อยก็จะมาเจอนี่ครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่ อยู่กลางทุ่งนานะครับ บรรยากาศเงียบสงบมากๆเลยอะ ชาวบ้านเขายังปลูกข้าวกันอยู่เลยนะครับ ข้าวเขียว สะบัว เนี่ยตัวโบสถ์ เดี๋ยวจะพาเดินวนไปด้านโน้นก่อนนะ ก็จะเห็นบรรยากาศ นี่ฮะนาก็เห็นติดถนนใหญ่เลยนะ ถนนใหญ่เส้น ที่จะไปทางเข้ากรุงเทพนะฮะ ข้าวเขาเขียวดีจริงๆเลย ทุกคนดูเถอะครับ เห็นถึงแบบมีมนต์ขลังมากๆเลยอ่ะ สมัยก่อนน่าจะมีป่าเยอะแหละ แล้วก็แบบ น่าจะเป็นสถานที่แบบเงียบสงบอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะมีพวกต้นโพขึ้นมา เนี่ย กำแพงที่ยังไม่พังเพราะว่านี่แหละ รากของต้นโพอ่ะ เขามาเกาะไว้ อันนี้ตรงทางเข้ามาก็อยู่ติดถนนเลย จะพาเดินเข้าไปดูด้านในโบสถ์นะครับ ก็มีชาวบ้านเขาเอาพระนะครับมาประดิษฐานไว้แล้วก็ มีพวกดอกไม้ธูปเทียนอะไรเงี้ย นี่ครับทางเข้า ตรงนี้ก็สามารถไปนะทุกคน